สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับดวงประจำวันวันนี้ครับวันที่ 14 มิถุนายน 2567 ครับ วันนี้เป็นยังไงกันบ้างครับเรามาดูกันดีกว่าครับ สำหรับดวงชะตาคนที่เกิดวันจันทร์เป็นยังไงกันบ้างครับมาดูกันครับ นี่นะครับวันนี้นะครับอาจจะมีเรื่องราวให้ต้องเปลี่ยนแปลงนะครับเลือกนะครับในวันนี้มีเรื่องราวให้คุณเลือกแน่นอนตัดสินใจแน่นอนนะครับแต่ว่าสิ่งที่ตัดสินใจไปแล้วนะครับ มันก็ไม่ได้ดีพอครับแต่ที่คุณตัดสินใจในวันนี้นะครับวันนี้นะฮะคุณมีเกณฑ์ที่จะเดินทางไกลนะครับ สำหรับวันอังคารเป็นยังไงครับเรามาดูกันครับ วันนี้นะครับโอ้โหรู้สึกว่ามีความสุขนะครับจิตใจสบายนะครับแต่ว่ามีปัญหานะครับ ถูกกดดันนะครับทำอะไรไม่ได้เลยนะครับวันนี้แต่รู้สึกว่าวันนี้คุณจะชิลๆมากมีปัญหาก็ช่างมันครับปล่อยไปครับ วันพุธเป็นยังไงเรามาดูกันครับ ผิดหวังนะครับคิดอะไรก็ไม่ได้เห็นใจนะครับได้แต่ปล่อยวางนะครับวันนี้ ปล่อยวางนะครับสิ่งหนักหนาอะไรนะครับโยนทิ้งไปบ้างนะครับแล้วคุณก็รู้สึกสบายครับ สำหรับวันพุธกลางคืนเป็นยังไงเรามาดูกันครับ โอ้วันนี้นะครับคุณมีโอกาสที่จะเข้าไปเป็นหัวหน้างานไปวางแผนงานนะครับ แต่ว่าสิ่งที่คุณคิด นะครับถูกขัดตลอดนะครับ ดวงชะตาคนที่เกิดวันพฤหัสเป็นยังไงเรามาดูกันครับ โอ้ ก็ดีนะครับยังมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยให้กำลังใจนะครับแต่สิ่งที่คิดไว้ก็ได้แต่ฝันนะครับ ไม่เป็นดังฝันนะครับทำอะไรก็ไม่ได้สักอย่างหนึ่งนะครับวันนี้แต่ดีครับมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลืออยู่นะครับคอยมีคนสนับสนุนอยู่แล้วกันนะครับ ดวงชะตาคนที่เกิดวันศุกร์เป็นยังไงเรามาดูกันครับ โอ้โหวันนี้จิตใจ ผ่องใสนะครับราบรื่นนะครับจิตใจเบิกบานนะครับ ทุกอย่างนะครับมีความหวังนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับนี่ ไม่แน่นะครับจากไพ่นะครับบอกว่านะครับ มีเกณฑ์ที่จะมีคนมาใช้หนี้คุณนะครับโอ้โหเฮงนะครับวันนี้ ดวงชะตาคนที่เกิดวันเสาร์เป็นยังไงเรามาดูกันครับ วันนี้นะครับ คิดสิ่งใดนะครับหรือทำอะไรไปแล้วนะครับกับงานที่ทำไปแล้วนะครับที่เราวางแผนโปรเจกต์ไปแล้วมีการร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับและโปรเจกต์นั้นประสบความสำเร็จนะครับ ทำอะไรไว้นะครับกับแผนการที่วางไว้ประสบความสำเร็จแน่นอนครับ ดวงชะตาคนที่เกิดวันอาทิตย์เป็นยังไงเรามาดูกันครับ ความสัมพันธ์วันนี้นะครับ โอ้ ไงกลายเป็นไพ่ความรักล่ะนะครับไพ่ความรักกลายเป็นเรื่องของความรักนะครับของคนวันอาทิตย์นะครับความรักที่คุณเคยคบหากันเคยรักกันนะครับมันเป็นความรักที่บอกใครไม่ได้นะครับถึงแม้จะผ่านมรสุมไปด้วยกันก็ตามนะครับแต่เป็นความรักที่เก็บไว้ในใจนะครับ